สนับสนุนโดยเขียนบีบส่งง่ายๆเพียงเท่านี้ลุ้นรางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง31กรกฎาคม2566
กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะรถของสายไหมต้องรอดถูกร้องเรียนค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีการเอาคลิปเนี่ยไปลงในเพจดังนะคะบอกว่ารถของสายไหมต้องรอดเนี่ยไปขับปาดหน้าเขาแล้วก็เอาเพื่อนนะคะเอาผู้ชายหลายคนเนี่ยไปรุมล้อมรถคู่กรณีค่ะไปดูจากคลิปภาพคลิปนี้กันกลับมาในช่วงหน้านะคะไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรสาครสามีเก่ากับ
ครับ
ฮะ
สามีใหม่ค่ะคือสามีเก่าเนี่ยบุกบ้านจะไปทำร้ายสามีใหม่แต่ว่าโดนสวนกลับเอามีดดาบฟันเสียชีวิตค่ะ
ที่ชลบุรี2 ขวบเองคุณผู้ชมน่าจะปีนจากหน้าต่างบ้านชั้น2แล้วไปเดินบนหลังคายังไงล่ะลูกตกลงมาครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูน้องฮะ
เขียนทุกวันส่งทุกวันลุ้นโชคทุกวันแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง31กรกฎาคม2566
นะครับเขาเปิดให้ประชาชนนะครับมาทำบุญถวายสังฆทานตั้งแต่8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ของทุกวันครับคุณผู้ชมครับ
แล้วปิดท้ายกันในอีกหนึ่ง